นี้ Facebook ก็ สรุปยอดชำระถัดไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเพจที่2เดือนที่4นะ เดือนแรกได้100ดอลลาร์เนาะ เดือนที่2ได้200กว่า เดือนที่3ได้559ดอลลาร์ อันนี้เดือนที่4พอดีมีคลิปปังหลายคลิปนะ อันนี้เพจที่2เดือนที่4ส่วนอันนี้ก็เป็นเพจแรก เดือนที่17เดือนที่17ก็จะลดลงอะนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคลิปปัง รวมกัน2เพจก็ประมาณ 2,140 ดอลลาร์เนาะ คือ เราก็คือพอดีเพจเนี้ยมันลดลง รายได้ลดลงไปเยอะ เราก็เลย จากพันกว่าเนาะก็เหลือ600กว่าอย่างเงี้ย เราก็เลยไปทำเพจที่2สังเกตถ้าทำเพจใหม่อ่ะเขามักจะดันคลิป ดันเพจใหม่ๆนะ เราก็เลยทำแต่ตอนนี้เราก็ไปทำเพจที่3แล้วแต่ว่ายังไม่ผ่านคือยอดวิวอะไรถึงแล้ว ทุกอย่างถึงแล้ว เนี่ยเราทำเพจที่3มีทั้งหมด3เพจนะ ก็คือยอดวิวอะไรถึงแล้ว แต่ว่าเพจที่3อ่ะ เขายังไม่ให้เครื่องมือเรียวมาเลยอ่ะ ผู้ติดตามก็ถึงแล้วก็น่าจะได้แล้วอะแต่เขาก็ยังไม่เราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเราอะทำเยอะเกินไปหรือเปล่าแล้วเนื้อหามันคล้ายๆกันหรือเปล่าเขาก็เลยไม่ให้ ทั้งที่มันถึงเกณฑ์น่าจะผ่านแล้ว เพราะว่าเพจที่2อะเพจที่1อะเกณฑ์ประมาณนี้เราผ่านแล้วไงเรียวอะ แต่เพจที่3อะเขายังไม่ให้เครื่องมือมาสักทีเลย เราก็เลยได้แต่ตั้งค่าดาวกับ โปรแกรมสมาชิกนะ ก็เอามารวมกับ ดาวกับโปรแกรมสมาชิกเนี่ย เขาจะเอามารวมกับ รวมทุกเพจเลยแต่ stream กับ Reel เนี่ยสามารถแยกเพจได้อันนี้เพจที่1นะ อันนี้เป็น ID ของเพจที่1ซึ่ง รวมหมดเลยรวมทั้งดาวโปรแกรมสมาชิกอะไรเงี้ยมันก็ดีอย่างตรงที่ว่า บางทีรายได้มันไม่ถึง100ไง เพจเดียวมันไม่ถึง100ดอลลาร์อย่างเงี้ยแต่ถ้ารวมกันหลายๆเพจเนี่ยดาวกับโปรแกรมสมาชิกอะ มันก็ถึง100ดอลลาร์ได้เร็วไง อันนี้คือ ID ของเพจที่1เพจที่1อะนะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ID ของ เพจที่2ก็คือเราจะแยกเรียวไปต่างหากเลยชำระต่างหากเลย อันนี้ก็เป็นเดือนที่4เราปิดชื่อเพจไว้นะเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการจะมาโปรโมทเพจอะไรอย่างนี้เนาะ เราแค่จะมาแชร์ข้อมูลเฉยๆ ก็อันนี้ก็เป็นเฉพาะเพจที่อันนี้เพจที่2นะ เรารับมาเดือนที่4แล้ว ก็เราปิด ชื่อเพจไว้นะ แล้วก็ เดือนที่4ก็จะ ก้าวกระโดดหน่อย อันนี้เพจที่1เนาะ อันนี้เพจที่3มีสิทธิ์ใช้โฆษณาเขาบอกว่ามีสิทธิ์ใช้โฆษณาใน stream เขาก็จะแจ้งมานะ บางทีเรา on อยู่เพจไหนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเพจไหนมีสิทธิ์ใช้โฆษณาอะไรเนี่ย ถ้าผู้ดูแลคนเดียวกันเนี่ย เขาก็จะแจ้งมาแต่ละเพจเนี่ย อย่างนี้เรา on อยู่อีกเพจนึง แต่เขาก็แจ้งมาว่าเพจเนี่ยเพจที่3เรามีสิทธิ์ใช้โฆษณาใน stream แต่ว่าพอเรากดเข้าไปตั้งค่าแล้วตั้งไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ได้ให้ตั้งค่าโฆษณาใน stream ไง เหมือนกับว่าเขาเอาไปรวมในเนื้อหาเฟซบุ๊กนะ การสร้างรายได้จากเนื้อหา เราก็ยังไม่ได้ตรงนั้น เพราะเราไม่ค่อยได้โพสต์รูป ไม่ค่อยได้โพสต์อย่างอื่นไง มันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย อันนี้เพจที่2ก็จะเป็นเรียวเรียวเดี่ยวๆเลย เราตั้งแต่ค่าเรียวอย่างเดี่ยวๆเลย อันนี้ก็เป็นเพจที่1เพจที่1เนี่ย ก็คือรวมหมดเลย รวมทั้งเรียว stream เพจแรกอะเนาะ แล้วก็รวมดาว โปรแกรมสมาชิกทุกเพจเลย อันเนี้ยจะรวมใน ID นี้เลย เพราะว่าจะได้รับง่าย มันจะถึง$100ง่าย เพราะว่าดาวกับโปรแกรมสมาชิกเนี่ยเขาแยกจ่ายจากเรียวกับ stream กับโบนัสไง อันนี้มีโบนัสด้วยนะ แต่โบนัสอยู่ใต้ๆเราถ่ายมาไม่หมดเนาะ โบนัสเดือนนี้ได้ประมาณ$30เนาะ ก็มารวมกันก็เป็น670กว่า โบนัสเนี่ย เวลาเขาจ่ายเนี่ยเขาจะจ่ายเรียว stream โบนัสนะ แยกต่างหากเลยนะ ส่วน โปรแกรมสมาชิกเนี่ย แล้วก็ ดาวเนี่ยเขาก็จะจ่ายแยกต่างหาก อันนี้จะมาก่อนนะ